มีหมาทำอะไรอ่ะดูดิ พีพีล่ะ อ่ะพีพีบ้างพีพีบ้าง เฮ้ยหล่ออ่ะ ไหนเดี๋ยวดิป้าดูใกล้ดิ โอ้โห เพลงนะป้าดูใกล้ดิ โอ้น่ารักเชียว นู่นเลยอ่ะเราพักอยู่ที่สามประสบรีสอร์ทนะครับสามประสบรีสอร์ทคืออยู่ข้างบนเราอยู่ห้องตรงนี้นะฮะสีส้มๆนี้แล้วก็ตอนเช้านี่ก็จะมีหมอกเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม โอเค ก็จะมีอยู่สามสะพานนะครับมีสะพานแดงสะพานมอญแล้วก็ด้านหน้าเราเนี่ยไม่แน่ใจว่าชื่อสะพานอะไรนะครับ
แกแม่สวยไหม
อ่าและน้องพีก็จะพาเพื่อนๆนะครับเดินไปที่อีกฝั่งหนึ่งของสะพานนะครับว่ามีอะไรบ้าง ไปลูกไปเดินไป ผ่านเพื่อนเที่ยวหน่อยเร็ว ไปเร็ว
ทำไม
เห็นไหมป้าป้าเดินมาไม่เป็นไรเลยเนี่ย บายบายหน่อยบายบายหน่อยเพลงบายบายหน่อย ไม่ต้องมองข้างล่างหนูมองข้างบน
ခုမလာလားဟိုမိမနဲ့ကိုမြာ။
อากาศดีมากนะครับวันนี้มีหมอกด้วย โอ้ยเดินเหมือนคนแก่เลยเพลงดูดิเอ้ย โอ้ยเดินเหมือนคนแก่เลย ไม่ไหวหรอก อ่านี่ คือบรรยากาศของ หมู่บ้านมอญนะครับ เห็นไหม อ่าเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นนะครับ ตอนนี้น้องพี ก็อยู่ที่ หมู่บ้านมอญนะครับด้านหลังพี่พีเห็นไหม นู่นด้านหลังพี่พีอ่ะ ฝั่งมอญนี่จะคึกคักนะครับ ฝั่งนี้เนาะ พี่พีมีขนมปังด้วยอ่ะไปหา เนี่ยขนมปัง เนี่ย นี่เนี่ย นี่ขนมปังฮะ เออ เขาทำอะไร อ๋อมีข้าวเหรอ โรตีโอ่งด้วย ผัดหมี่มอญ อันนี้แกงฮังเล โอ้กับข้าวน่ากินจังเลยอ่ะ โอ้ โจ๊กนั่งยอง ทำไมต้องนั่งยองอ่ะ โอ้คนต่อแถวเยอะเลย อ๋อนี่ไงนั่งยองต้องเขานั่งแบบนี้ นี่ไง อ๋อ โอเคครับไปไหมครับหนึ่งสอง โอ้เหนื่อยนะ มาอยู่นี่ไง เดี๋ยวสั่งปาโนโกนมสดกินหน่อย นี่แป้งนะครับที่เขาทาให้เราเนี่ยเห็นไหมแป้ง จะวิ่งขึ้นเหรอหนึ่ง ไปแล้ว โอ้โห โอ้โหพี่พีไปนู่นแล้ว พอเรียกระวังล้มพอแล้ว ปาท่องโก๋นมข้นนะครับนี่ นี่ร้านโจ๊ก สาวมอนกินปาท่องโก อร่อยไหมมะ พี่พี่ล่ะ พี่กินกับม้าหน่อย ไหนโชว์ป้าหน่อย อืมนี่ โอ้เลอะเสื้อ <laughs> ไปเรากินหมดแล้วค่อยค่อยไป และนี่ครับก็คือบรรยากาศ ฝั่งมอนะครับ เรากำลังจะเดินกลับไปที่โรงแรมแล้วนะเห็นไหม เห็นไหมน้องเขาอันนี้บนหัวนี่ไม่หล่นด้วยนะเห็นไหม เก่งมากเลยอ่ะเขย่าก็ไม่หล่นเห็นไหม โอ้คนนี้ยิ่งสูงอ่ะ เห็นไหมพี่ เห็นไหมพี่เขาอ่ะยิ่งสูงเลย ก็จะมีคนมาเที่ยวนะครับก็แต่งชุดเหมือนเป็นชาวมอญนะครับบรรยากาศก็ดีมาก แล้วก็เป็นธรรมชาติมากครับ น่ารักเชียวดูดิ น่ารักไหมพี่ นู่นที่เราพักสามประสบเห็นไหม ใช่เป็นโรงแรมที่ใกล้ที่สุดนะครับเป็นโรงแรมที่ใกล้สะพานไม้สะพานมอญมากที่สุดเลยนะครับ นู่นเห็นไหมสวยมากแล้วก็ตอนนี้ก็ยังมีหมอกอยู่นะครับ อ่ายังมีหมอกอยู่เลยนะ เป็นไงสาวมอญน้อยชอบไหมคะ อะไรนะ อาจารย์ ไป โอ้เนี่ยเห็นไหมพี่เขายิ่งสูงเนี่ยเห็นไหมกลับแล้วเนี่ย ดูดิ นี่ไง ที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้จำได้ไหม โอ้ สูงมากไม่ล้มด้วยดูดิ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมพี่เขา นั่งทาแป้งอยู่เนี่ยสวยเชียวเห็นไหม มาเลยครับ จับปลาเนี่ยมาจับปลาเนี่ย ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะเดิน กลับ ที่พักเพื่อที่จะไปกินอาหารเช้ากันนะครับ อาหารเช้าภาษาอังกฤษว่าไงพี่พี ฮะ breakfast ใช่ไหม โอเคหิวยัง นี่คือบรรยากาศ ประมาณเกือบแปดโมงนะครับ ยังมีหมอกอยู่เลยอ่ะ
รถไฟมันจะเสียเหรอคะ
อืม
นี่คือรางรถไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปสะพานรถไฟ
มีเรือด้วยไปนู่นแล้ว โอ้นี่ไงสามประสบรีสอร์ท อ่าเป็นรีสอร์ทที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนี่ไง โอ้โห
อันนี้คือแสงของอะไร
อะไรนะลูก
แสงของพระอาทิตย์เหรอ
ใช่ครับ
พระอาทิตย์มีสองดวงนะ
ใช่ลูก
อ้าว
ไป นี่ครับน้องๆกำลังกิน มาม่าอยู่พี่ข้ามมาฝั่งนี้ ดูน้องๆกินอร่อยมากเลยอ่ะ กินอะไรกันน่ะ โอ้ น่ากินจังเลยอ่ะ
นี่